สวัสดีค่ะพบกับเบนอีกครั้งกับรายการ YLG Go Night นะคะ วันนี้วันพฤหัสที่ 5 สิงหาคมพุทธศักราช 2564 ค่ะ ตอนนี้ทองคำอยู่ที่ประมาณ 1,810 US dollar ounce นะคะ เท่ากับตอนที่เราคุยกันเมื่อวานนี้ค่ะ เหมือนกับเมื่อวานนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เมื่อวานนี้ค่ะ ตั้งแต่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ใครตามราคาทองคำจะเห็นได้ว่าหวือหวามากนะคะ แค่กระพริบตาเดียวอาจจะขึ้นหรือลงไปแล้ว 10 เหรียญนะคะ แน่นอนมีทั้งปัจจัยเทคนิคแล้วก็ปัจจัยพื้นฐานเข้ามาส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำค่ะ เมื่อวานนี้เราคุยกันว่า trajectory ของกราฟเนี่ยยังไงซักเขาต้อง test บนก่อนนะคะ แต่การ test บนเนี่ยถ้าผ่าน 1,922 เมื่อไหร่จะเป็นจุด trigger ที่ทำให้ทองคำเปิด upside ได้อีกประมาณ 10 เหรียญ ซึ่งทองคำมาถึงเป้านั้นจริงๆค่ะ โดยรวมมีปัจจัยพื้นฐานที่เข้ามากระตุ้นให้ทองคำนะคะ วิ่งขึ้นแล้วก็วิ่งลงอย่างรุนแรงค่ะ หลายๆคนอาจจะอ่านข่าวมาแล้วค่ะ วันนี้ย้อนมาดูนิดหน่อยนะคะ ว่าเมื่อวานนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะเป็นขออนุญาตเข้าสไลด์กันเลยค่ะ โดยรวมถ้าไปดูสไลด์นะคะ จะพบว่าทองคำเนี่ยมีปัจจัยหลักๆที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทั้งหมด 3 เรื่องนะคะ เดี๋ยวเบนมาไล่กันในแต่ละประเด็นนะคะ ก็ต้องบอกว่าเมื่อวานเนี่ยถ้าเป็นนิยามราคาทองคำเขาเรียกว่าทองคำเป็นลักษณะของ pump and dump ค่ะ ปั๊มก็คือดีดตัวขึ้นก่อนนะคะ ถ้าดูราคาทองคำจะเห็นได้ว่าเขามีการปรับตัวสูงขึ้นไป หลังจากผ่าน 1,816 นะคะ ก็เปิด upside ไปถึงประมาณ 1,900 1,819 1,822 แต่หลังจากนั้นค่ะ เรียกได้ว่าปั๊มต่อเลยนะคะ ผ่าน 1822 เนี่ยกระพริบตาเดียว 10 เหรียญแล้วนะคะ แล้วก็ดีดขึ้นไปค่ะ จาก low เนี่ยขึ้นไปประมาณ 21 เหรียญหรือว่า 1.16% ค่ะ ขึ้นไปทำ high ที่ 1,831 US dollar ounce ซึ่งเป็นเป้าเป๊ะๆเลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเรียกได้ว่า dump อย่างรุนแรงค่ะ dump มา 25 เหรียญจาก high ถึง low เลยนะคะ จาก 1,831 ลงมาถึง low ประมาณ 1,806 US dollar ounce ค่ะ เรียกได้ว่าหวือหวาสุดๆนะคะ เมื่อวานนี้หัวใจแทบวายเลยนะคะ โดยรวมปัจจัยพื้นฐานที่อยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวของทองคำนะคะ ทั้งสิ้นเนี่ย ต้องบอกก่อนนะคะว่ามีปัจจัยพื้นฐานมาส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของทองคำส่วนทองคำเนี่ยก็มีการเคลื่อนไหวที่เรียกได้ว่า สอดคล้องไปกับการเคลื่อนไหวของตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรอายุ 10 ปี แล้วก็ดัชนีดอลลาร์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ไม่ใช่แค่ทองเท่านั้นที่ผันผวนนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยตัว bond yield 10 ปีก็วิ่งกันกระจายเลยนะคะ อย่างตอนเมื่อวานนี้ค่ะจะเป็นช่วงเวลาที่ทองคำนะคะมีการปรับตัวขึ้นต่อนะคะ ตอนนั้นเนี่ยตัว bond yield 10 ปีก็ร่วงลงก่อนค่ะ หลังจากมีการเปิดเผยตัว การจ้างงานภาคเอกชนจาก ADP ที่ออกมาแย่เกินคาดนะคะ หลังจากนั้นพอตัวดัชนีภาคการบริการจาก ISM ดีเกินคาด รวมถึงมีคอมเมนต์จากรองประธานเฟดคุณริชาร์ดคาริดานะคะ เรียกได้ว่า bond yield 10 ปีก็พุ่งทะยานแล้วทองก็ dump ลงมานะคะ ไม่ใช่แค่ bond yield 10 ปีเท่านั้นที่หวือหวานะคะ เมื่อวานนี้พอไปดูตัวดัชนีดอลลาร์ค่ะ จะเห็นได้ว่าดัชนีดอลลาร์เองก็เคลื่อนไหวผันผวนไม่แพ้กันนะคะ นี่คือกราฟดัชนีดอลลาร์เป็น time frame 5 นาทีค่ะ เบนให้เห็น movement ของดัชนีดอลลาร์นะคะว่าเขาก็เหวี่ยงพอๆกับทองคำเลยนะคะ ตอนมีการเปิดเผยตัวเลข non farm ADP ที่ออกมาแย่เกินคาด ดอลลาร์เขาก็อ่อนค่าลงมาก่อนค่ะ พอตัวดัชนีภาคการบริการจาก ISM ออกมาดีเกินคาด รวมถึงมีคอมเมนต์ของคุณคาริดาเนี่ย ตัวทองคำนะคะ ก็ปรับตัวลงพร้อมๆกับตัวดัชนีดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นชัดเจนนะคะ ทีนี้มาไล่กันดีกว่าว่า แต่ละประเด็นมีอะไรบ้างนะคะ ย้อนกันหน่อยค่ะ เมื่อวานนี้มีการเปิดเผยตัวเลขสำคัญหลักๆ 2 ตัวนะคะ ตัวแรกออกมาตอนทุ่ม 15 นะคะ จะเป็นการจ้างงานภาคเอกชนจาก ADP ค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยนักวิเคราะห์เขามีการคาดการณ์เอาไว้ว่าตัว Non-Farm ADP น่าจะมีการจ้างงานเพิ่มขึ้น 653,000 ตำแหน่งนะคะ แต่ปรากฏว่านะคะตัว Non-Farm ADP ออกมาแย่กว่านั้นค่ะ ตัวเลขออกมามีการจ้างงานเพิ่มขึ้นแค่ 330,000 ตำแหน่งเท่านั้นในเดือนกรกฎาคมค่ะ ถือได้ว่าน้อยกว่าการคาดการณ์ของตลาดประมาณเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็เป็นการจ้างงานที่เพิ่มขึ้นเรียกได้ว่าต่ำสุดค่ะ นับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เลย แล้วก็การจ้างงานภาคเอกชนดูเหมือนว่าจะปรับตัวลดลงนะคะ เป็นเดือนที่ 3 ติดต่อกันค่ะ เพราะฉะนั้นพอตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนจาก ADP ออกมาแย่เกินคาดปุ๊บนะคะ ก็ทำให้ดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงมา ทำให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐปรับตัวลดลง แล้วก็ปั๊มให้ทองคำนะคะ ดีดทะยานขึ้นไปผ่าน 1,822 ขึ้นไปหา high บริเวณ 1,831 US dollar ounce ค่ะ แต่หลังจากนั้นเรียกได้ว่าหนังคนละม้วนนะคะ ทุกอย่างกลับตาลปัตรเลยค่ะ หลังจากประมาณ 2 ทุ่ม 45 ทองก็เริ่มมีแรง take profit แล้วค่ะ เป็นชื่อว่านักลงทุนทองไทยบางส่วนขายตรงนั้นนะคะ เพราะว่าเรียกได้ว่ามันถึงกรอบแนวต้านแล้วนะคะ อีกส่วนหนึ่งค่ะก็ต้องบอกว่ามาจากปัจจัยพื้นฐานก็คือการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐ ช่วงประมาณ 2 ทุ่ม 45 กับ 3 ทุ่มที่ออกมาดีเกินคาดค่ะ ตัวเลขที่ว่านั้นจะเป็นตัวดัชนี PMI ภาคการบริการค่ะจริงแล้วเมื่อวานนี้ออกมา 2 ตัวนะคะ ก็คือตัว PMI ภาคการบริการจาก Markit แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นของ ISM ซึ่งตัวเลขที่มี Impact กับตลาดมากที่สุดจะเป็นตัวเลขจาก ISM ค่ะ เมื่อวานนี้ปรากฏว่า 3 ทุ่มค่ะ ตัวดัชนี PMI ภาคการบริการจาก ISM เนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นเกินคาดนะคะ ตัวดัชนีภาคการบริการเนี่ยนักวิเคราะห์ไม่ว่าจะเป็น Bloomberg Consensus Forex Factory คาดการณ์ว่าน่าจะอยู่แค่ประมาณ 60.5 นะคะ แต่ตัวเลขจริงออกมาเนี่ยคือ 64.1 ค่ะ ถือว่าเป็นระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยนะคะ แล้วก็ดีกว่าที่คาดอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นค่ะตัวเลขดัชนีภาคการบริการจาก ISM ที่ออกมาดีเกินคาด ก็เลยเป็นปัจจัยพื้นฐานที่ทำให้ทองถูกดั้มลงมา ถูกดิ่งลงมานะคะ อีกหนึ่งจุดค่ะ ก็ต้องบอกว่าเรายังคงเกี่ยวพันกับเฟดอย่างต่อเนื่องนะคะ เมื่อวานนี้เพิ่งอัปเดตกันไปนะคะว่าประธานเฟดท่านไหนเป็นสาย dove นะคะ ประธานเฟดท่านไหนเป็นสายเหี่ยวนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะ ถือได้ว่าเป็นความเห็นจากสาย dove ที่มีการเปลี่ยนแปลงจุดยืนอย่างชัดเจนนะคะเบนขออนุญาตสลับมาเป็นสไลด์นี้ก่อนนะคะ เมื่อวานนี้เราอัปเดตให้เห็นกันว่า ประธานเฟดเนี่ยที่มีจำนวนหลายท่าน ท่านไหนมีแนวคิดที่สนับสนุนการผ่อนคลายนโยบายทางการเงินหรือเป็นสาย dove บ้าง และท่านไหนที่เป็นคนที่สนับสนุนการคุมเข้มนโยบายทางการเงินหรือสาย hawk สายเหี่ยวนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะ เราคุยกันว่าคุณริชาร์ดคลาริดานะคะ ท่านนี้เป็นรองประธานเฟดถือว่าความเห็นของคุณริชาร์ดคลาริดาในช่วงก่อนหน้านี้เป็นไปในเชิง dovish หรือว่าสนับสนุนการผ่อนคลายนโยบายทางการเงินค่ะ แต่เมื่อวานนี้เซอร์ไพรส์มากๆค่ะ ตลาดเซอร์ไพรส์สุดๆ เพราะอะไร เพราะว่าถ้อยแถลงของคุณริชาร์ดคลาริดาเมื่อวานนี้ shift จุดยืนจากจุดยืนในเชิง dovish นะคะค่อนมาในทาง hawkish หรือว่าสายเหี่ยวชัดเจนค่ะ คุณคาริดาเขาพูดอย่างนี้ค่ะ เขาบอกว่า condition หรือว่าเงื่อนไขนะคะที่เฟดเนี่ยตั้ง target เอาไว้สำหรับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยทั้งในแง่ของการจ้างงานแล้วก็อัตราเงินเฟ้อ น่าจะบรรลุเป้าหมายภายใน year end นะคะภายในปลายปี 2022 นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเป็นแบบนั้นเนี่ยก็จะนำไปสู่การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปี 2023 นะคะ เป็นการระบุไทม์ไลน์ชัดเจนเลยค่ะว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะบรรลุเป้าหมายปลายปี 2022 เปิดทางให้เฟดขึ้นดอกเบี้ยได้นะคะในปี 2023 แต่สิ่งที่ hawkish มากกว่านั้นคือเรื่องของการลด QE นะคะ คุณริชาร์ดคาริดาบอกอย่างนี้ค่ะ คุณริชาร์ดคาริดาบอกว่าถ้าหากว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมีการเติบโตแข็งแกร่งนะคะ baseline outlook เนี่ยดู mature คือดูแบบดูแข็งแกร่งนะคะ เป็นไปตามคาดเนี่ย เขาจะสนับสนุนนะคะให้เฟด announcing หรือว่าประกาศนะคะแผนการลด QE ในช่วงปลายปีนี้ค่ะ นี่คือการส่งสัญญาณชัดเจนเลยค่ะว่าถ้าเศรษฐกิจสหรัฐต่อจากนี้ดีนะคะ คุณริชาร์ดคาริดาจะยกมือสนับสนุนให้เฟด Announcement ประกาศแผนการลด QE ภายในปลายปีนี้ เพราะฉะนั้นค่ะการที่คุณริชาร์ดคาริดา shift หรือว่าเปลี่ยนจุดยืนจากในเชิง dovish นะคะ กลับมาค่อนไปในทาง hawkish เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ตลาดเซอร์ไพรส์มากๆนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ การที่คุณคาริดาออกมาคอมเมนต์แบบนี้เนี่ยก็เลยเป็นสาเหตุสำคัญนะคะที่ทำให้ตัวดัชนีดอลลาร์มีการแข็งค่าขึ้นอย่างแรงเลยนะคะ เรียกได้ว่าดีดจากในโซนประมาณ 91.7 ปลายๆนะคะ ดีดขึ้นมาเคลื่อนไหวเหนือ 92 เลยค่ะ ดังนั้นค่ะ นี่คือสาเหตุสำคัญที่ทำให้น้องทองเนี่ยถูก dump ลงมา 25 เหรียญจาก high เมื่อวานนี้ ลงมาสู่ low บริเวณ 1,806 US dollar ounce ค่ะ นี่คือในแง่ของเทคนิคทุกอย่างมีที่มาที่ไปค่ะเบนยังให้น้ำหนักนะคะว่าครึ่งหนึ่งคือเทคนิค แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งคือปัจจัยพื้นฐานเนี่ยแหละค่ะ เราจะเห็นได้ว่าการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐ มีบทบาทสำคัญต่อการเคลื่อนไหวของทองคำมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ นี่คือการที่เราจะต้องเตรียมพร้อมเพราะว่าวันนี้ก็มีตัวเลขนะคะ ส่วนพรุ่งนี้เนี่ยเป็นตัวเลขสำคัญสุดๆไปเลยค่ะ มาเริ่มที่วันนี้ก่อนดีกว่าค่ะ วันนี้เนี่ยจะมีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐช่วงประมาณทุ่มครึ่งนะคะ จะมีการเปิดเผย jobless claim หรือว่าตัวจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ค่ะ รอบนี้คาดการณ์ว่าจะมีคนขอรับสวัสดิการการว่างงานลดลงจากสัปดาห์ก่อนหน้านะคะ เหลือแค่ 382,000 รายนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าตัวเลขออกมาน้อยกว่า 382,000 ราย หรือว่าออกมาน้อยกว่าที่ตลาดคาดการเอาไว้ ถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีกว่าคาดค่ะ อาจจะเป็นปัจจัยสำคัญที่กดดันให้ทองร่วงลงก็ได้นะคะ แต่ถ้าหากว่า ตัวเลข jobless claim ออกมาสูงกว่าหรือว่ามากกว่า 382,000 รายนะคะ ถือว่าเป็นตัวที่สะท้อนว่าตลาดแรงงานเนี่ยแย่กว่าที่คาดการเอาไว้ ทองคำก็จะปรับตัวสูงขึ้นนะคะ ดังนั้นทุ่มครึ่งรอดู jobless claim แต่ก่อนหน้าทุ่มครึ่งค่ะ วันนี้ 6 โมงเย็นก็จะมีการประกาศนะคะ ตัวผลการประชุมธนาคารกลางอังกฤษหรือว่า BOE ค่ะคาดการณ์ว่า BOE น่าจะคงอัตราดอกเบี้ยคงนโยบายการเงินไว้ตามเดิมนะคะ แต่ว่าอาจจะติดตามประกอบแล้วกันค่ะว่า BOE เขาจะมีการส่งสัญญาณการดำเนินนโยบายการเงินในอนาคตอย่างไรบ้างนะคะ ถ้าหากว่านโยบายการเงินของธนาคารกลางอังกฤษเนี่ยเป็นไปในเชิง hawkish นะคะ ก็จะเป็นปัจจัยหนุนปอนด์หนุนทองคำกลับกันถ้าหากว่าแบงก์ชาติอังกฤษยังคงส่งสัญญาณในการผ่อนคลายนโยบายทางการเงินนะคะ ปอนด์ก็จะมีโอกาสอ่อนค่าลงมาได้แล้วก็กดดันทองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้รอดู 3 ทุ่มโทษทีค่ะ 6 โมงเย็นนะคะ แล้วก็รอดูอีกทีทุ่มครึ่งตัวเลข jobless claim นะคะ ที่สำคัญเตรียมตัวให้พร้อมค่ะ พรุ่งนี้มี non farm นะคะสำคัญสุดๆไปเลยค่ะ ทีนี้มาดูเรื่องของ เทคนิคกันบ้างดีกว่าค่ะ เทคนิคโดยรวมแล้วนะคะ เมื่อวานนี้เราเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือทองคำโดยรวมเนี่ยระยะกลางเขายังคง sideway ในกรอบนะคะ อย่างที่บันเรียนค่ะ กรอบ sideway กว้างๆในช่วงประมาณเดือนกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยฐานของทองคำอยู่ที่ 1,790 ต้นๆนะคะ นั่นคือฟลอร์ของทองคำในช่วงตั้งแต่ต้นเดือนที่แล้วต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ในขณะเดียวกันกรอบแนวต้านด้านบนนะคะ เป็นกรอบ sideway กว้างๆของทองคำก็จะอยู่ในโซนประมาณ 1,830 ต้นๆ เช่นเดียวกัน ดังนั้นกลยุทธ์กว้างๆที่เป็นเรียนเมื่อวานก็คือ พยายามขายให้ใกล้แนวต้านด้านบนให้มากที่สุด และถ้าทองย่อลงมานะคะ พยายามซื้อให้ใกล้แนวรับที่เป็นฐาน 1,790 ต้นๆ ให้มากที่สุด นั่นคือกลยุทธ์นะคะกว้างๆนะคะ แต่โดยรวมค่ะ ทองคำก็ต้องบอกนะคะว่าเขายังอยู่ในกรอบเดิมนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเมื่อวานนี้เรียกได้ว่าท่าดีนะคะ ดีดตัวขึ้นไปเนี่ยกำลังสวยงามเลยค่ะ แต่ว่าเนื่องจากการทิ้งตัวของทองคำเมื่อวานนี้มัน sharp มากๆ มันแรงมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้เสียทรงเบาๆนะคะทำให้เขาต้องลงมาตั้งฐานบริเวณแนวรับกันใหม่นะคะ ทีนี้ถามว่าตอนนี้ทองคำจะเอายังไงต่อ ถามเบนเบนมองว่าเนื่องจากทองคำเขาย่อลงมาเมื่อวานนี้ค่อนข้างแรงค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นคาดหวังว่าทองคำเขาจะมีการปรับฐานในลักษณะของ upside corrective นะคะ น่าจะมีโอกาสดีดตัวขึ้นมานะคะ หาแนวต้านในระยะสั้น แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าแนวต้านแถวนี้เนี่ยผ่านได้หรือไม่นะคะ จริงๆวัดแนวต้านชุดวันนี้จะคล้ายคลึงกับเมื่อวานมากๆค่ะ วิธีการวัดแนวรับแนวต้านเนี่ยหลายคนอาจจะ ใช้ Fibo Retracement ก็ได้ค่ะ สามารถวัดแนวรับแนวต้านกว้างๆได้นะคะ วันนี้เนี่ยเบนวัดแนวต้านนะคะ จากชุดที่เพิ่งลงมาค่ะ ด้วยการใช้ Fibo Retracement นะคะ วัดจาก 1,831 ก็คือ High ของเมื่อวานนี้นะคะ ลงมาหา Low ของวันนี้บริเวณ 1,806 US dollar ounce ค่ะ เพราะฉะนั้นชุดการดีดตัวขึ้นวันนี้เนี่ย จะมีแนวต้านที่น่าสนใจอยู่ในโซนประมาณนี้ค่ะ Fibo Retracement ที่ 38.2%ถึง 61.8%นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้แนวต้านที่วัดได้นะคะ จะอยู่ตั้งแต่ในโซน 1,815 ถึง 1,822 US dollar ounce นะคะ จุดที่ผ่านแล้วสดใสยังอยู่เหมือนกับเมื่อวานเลยค่ะ 1822 นะคะ เพราะว่าโซนนั้นเนี่ยเขาเป็นเส้นค่าเฉลี่ย 50 วันด้วย เป็น Fibo Retracement ที่ 61.8%ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าหากว่าดีดตัวขึ้นไม่ผ่าน 1815 ถึง 1822 นะคะ จุดนี้จะเป็นจุดแบ่งขายทำกำไรเช่นเดิมค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าหากว่าไม่ผ่านโซนนี้ค่ะ trajectory ของกราฟนะคะ อาจจะเป็นไปในลักษณะที่ว่า เขาอาจจะมีการดีดตัวขึ้นนะคะ เพื่อพักตัวต่อนะคะ เป็นมองว่านี่ค่ะ จะเป็นชุดนี้นะคะ ย่อลงมาพักลงมาเมื่อช่วงบ่ายนี้นะคะ ดีดขึ้นไปถ้าโซนนี้ไม่ผ่านนะคะ ยังมีโอกาสที่เขาจะลงมานะคะ อย่างนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าหากว่าไม่ผ่านโซนนี้นะคะ ใครที่เป็นกำไรอยากลดความเสี่ยงของพอร์ตลงทุนเนี่ย ก็อาจจะขายทำกำไรบริเวณนี้ได้นะคะ ยกเว้นว่าผ่าน 1822 ค่อย hold position ต่อ ไปรอลุ้นที่แนวต้านสำคัญ 1831 1833 นะคะ in case ว่าอันนี้เป็น scenario ที่ค่อนข้าง bearish หน่อยค่ะ ก็คือมองว่าทองคำจะลงมาสร้างฐานบริเวณแนวรับที่ต่ำกว่านะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วค่ะ แนวรับสำคัญเป็นยังมองจุดเดิมนะคะ จุดยืนเดิมนะคะ ก็คือประมาณ 1,801 1,804 เนี่ย ยังเป็นชุดแนวรับแรกของเบนเช่นเดิมนะคะ เพราะว่าเขาเป็นกรอบล่างของ uptrend line สีม่วงนะคะ เป็นกรอบ sideway down ระยะกลางสีแดงๆนะคะ รวมถึงเป็นเส้นค่าเฉลี่ย 100 วันด้วย เป็นแนวรับจิตวิทยาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยในโซน 1,804 ถึง 1,801 เนี่ยอาจจะเป็นไม้แรกสำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้ แต่แนะนำว่าถ้าหลุด 1,801 ค่ะ ใครที่รอซื้อนะคะ ถ้ายังไม่ได้ซื้อก็ถอยไปก่อนนะคะ อาจจะรอเข้าอีกทีนึงเนี่ยบริเวณแนวรับสำคัญ 1790 1792 แล้วก็ถ้าหลุด 1790 เนี่ยแนะนำ stop loss อีกทีนึงนะคะ แต่โดยรวมวันนี้เบนมองว่าเขาจะดีดตัวขึ้นก่อนนะคะ ไปรอดูแถวๆนี้ค่ะ 1815 1822 นะคะ ว่าเขาจะผ่านไปหรือไม่นะคะ ถ้าไปดู oscillator ค่ะ จะเห็นได้ว่าทั้ง 1 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง RSI เนี่ยค่อนข้าง neutral นะคะ ทั้ง 2 ตัวเนี่ยยังคงเคลื่อนไหวอยู่แถวๆ mid line ที่ 50 ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไปทางไหนก็ได้นะคะ จะดีดตัวขึ้นก่อนก็ได้นะคะ หรือจะย่อลงมาทดสอบแนวรับในโซน 1,800 ก็ได้นะคะ แต่โดยรวมเป็นให้น้ำหนักว่าเขาจะดีดตัวขึ้นก่อน เพียงแต่ว่าต้องระมัดระวังแถวๆนี้ค่ะ 1815 1822 นะคะ ถ้าไม่ผ่านเนี่ยระวังเขาย่อตัวลงมาอีกรอบหนึ่ง ไม้แรกที่ recommend เนี่ยต้องรอนะคะ อาจจะรอดูเนี่ยค่ะ 1,806 1,804 1,801 นะคะ หลุด 1,801 เนี่ยต้องถอยก่อนค่ะ ถอยอีกประมาณ 10 เหรียญเลยค่ะ รับถัดไปก็จะประมาณ 1790 1792 หลุด 1792 เราจะหยุดรอดูสถานการณ์ เพราะอะไร เพราะว่านั่นหมายความว่าทองคำเขาหลุดกรอบ sideway เดือนกว่าๆค่ะ การหลุด 1790 1789 เนี่ยมีนัยสำคัญมากๆนะคะ เพราะจะทำให้การปรับฐานเนี่ยไม่ใช่ sideway ออกข้างละ จะเป็นการปรับฐานที่ลึกมากขึ้นนะคะ นี่คือในแง่ของเทคนิคค่ะ แน่นอนวันนี้เนี่ยปัจจัยที่ส่งผลกับทองไทยไม่แพ้ spot นะคะ เรียกว่ามากกว่า spot ดีกว่าค่ะ คือบาทนะคะ บาทวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทองยังนิ่งๆนะคะ แต่ว่าบาทเนี่ยอ่อนค่ามา 10 สตางค์ เบนก็เลยขยับการ convert ราคาขึ้นมาอีกประมาณ 100 บาทเมื่อสักครู่นี้ค่ะ เราสลับไปดู เรื่องของค่าเงินบาทกันหน่อยค่ะ วัดเป้ากันหน่อยว่าบาทเนี่ยจะมีโอกาสอ่อนค่าไปได้ถึงจุดไหนนะคะ ตอนนี้บาทอยู่ที่ประมาณ 33.25 บาทต่อดอลลาร์นะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวต้านค่ะ จะเห็นได้ว่าบาทค่ะ ถ้าไปดูกรอบการเคลื่อนไหวกว้างๆเนี่ยเขาเป็นกรอบนะคะ upside นะคะ เป็นการปรับตัวขึ้นหรือว่าเป็นลักษณะของการอ่อนค่าชัดเจนนะคะ ขออนุญาต ไปที่ time frame daily ก่อนแล้วกันค่ะ ถ้า daily เนี่ยจะเห็นได้ว่าช่วงปี 2020 ค่ะ ตั้งแต่ช่วงกลางปีต่อเนื่องมาจนถึง ต้นปี 2021 เนี่ย บาทเขาอยู่ในเทรนด์ของการแข็งค่านะคะ จนกระทั่งนะคะช่วงประมาณเดือนมีนาที่ผ่านมา ค่าเงินบาทเขามีการทะลุกรอบนะคะที่เป็น downtrend นะคะ แล้วก็เคลื่อนไหวในกรอบของการอ่อนค่าชัดเจนในระยะยาวเลยนะคะ ถ้ามาดู time frame ที่ย่อยไปกว่านั้นดูว่าแนวรับแนวต้านบาทอยู่ที่จุดไหนนะคะ จะเห็นได้ว่าบาทเนี่ยชันมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ล่าสุดเนี่ยเขาอยู่ใน uptrend สีแดงๆอันนี้ค่ะ แล้วก็ณขณะนี้เขาขึ้นมาอยู่ใกล้เป้าแนวต้านเป้าหนึ่งของเบนเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นบาทเนี่ยมีต้านอยู่ที่ประมาณ 33.25 แล้วก็ถ้าผ่านจุดนี้เนี่ยเชื่อได้ว่าเขาจะขึ้นไปที่ Fibo expansion ที่ 161.8% เลยนะคะ ซึ่งต้านบาทในแง่ของการวัด Fibo เนี่ยถัดไปก็จะประมาณ 33.37 33.40 เลยนะคะ ส่วนแนวรับบาทเนี่ยให้น้ำหนักนะคะแถวประมาณ 33.13 นะคะ ซึ่งเป็นแนวต้านของบาทเมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็รับบาทอีกจุดหนึ่งก็จะประมาณ 33 บาทถ้วนๆนะคะ โดยรวมเนี่ยสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ในประเทศก็ยังเป็นปัจจัยสำคัญที่กดดันให้ค่าเงินบาทอ่อนค่าต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นคนซื้อจะต้องรอราคานิดนึงค่ะ ราคาแบบ 28,000 สูงกว่า 28,000 เนี่ย หลายๆคนอาจจะทำใจลำบากในการเข้าซื้อนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องรอการอ่อนตัวของราคาลงมาหน่อยแล้วจึงเข้าซื้ออีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ เบนตอบคำถามดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณสาครนะคะ วันนี้จะลงถึง 28,300 ไหมนะคะ มีลุ้นอยู่นะคะ แต่เป็นมองว่าเขาจะไปทัวร์ข้างบนก่อนค่ะ คุณสาธรค่ะ สาครคะเบนคิดว่าวันนี้น่าจะเป็นลักษณะของ upside corrective ก่อนนะคะ ตราบใดที่ไม่หลุดแถวๆประมาณ 1,808 ค่ะ เบนมองว่า movement ของกราฟจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ดีดตัวขึ้นเมื่อคืน ย่อลงวันนี้ แล้วก็ดีดตัวขึ้นอีกขาหนึ่งในวันนี้นะคะ อาจจะขึ้นไปหาเป้า 1,815 1,822 หรือระดับราคาราวๆ 28,550 28,600 ก่อนที่จะอ่อนตัวลงมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ รับก็ประมาณ 28,350 28,300 นั่นแหละค่ะ แล้วก็อย่าลืมเผื่อไม้ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเขาหลุดประมาณ 1,800 เป็นเชื่อว่าทองคำอาจจะลงมาแถวๆประมาณ 1,790 ต้นๆ ซึ่งจะอยู่ราวๆ 28,100 ลงมานะคะ สวัสดีคุณเจค่ะ สวัสดีคุณคำนวณนะคะ สวัสดีคุณโซยค่ะ สวัสดีคุณกำพล สวัสดีคุณทิพาวันนะคะ สวัสดีคุณโสรดา สวัสดีคุณณนะคะ สวัสดีคุณอุทัยค่ะ สวัสดีคุณอัลเบิร์ตลีโอค่ะ แม่นมากค่ะแม่ <laughs> จริงๆเบนก็อยากจะนี่ถ้าเขาเรียกอะไรคะ ถ้าซื้อหวยเนี่ยถูกรางวัลที่1ไปแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้ซื้อก็เลยไม่ถูกนะคะ สวัสดีคุณจิราพรค่ะ สวัสดีคุณธัญญาออมออมใจนะคะ สวัสดีคุณจุ๋ยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณศรีสุดานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณวัชรีค่ะ อีกนานไหมที่ทองคำจะเลือกทางนะคะ คือถ้าเขาสู่โหมดของการ corrective หรือการปรับฐานเมื่อไหร่เนี่ยโหตอบยากมากเลยนะคะ ว่าในแง่ของ ไทม์ไลน์เขาจะอึดอัดอย่างนี้ไปอีกนานแค่ไหนนะคะ แต่เป็นลุ้นว่าพรุ่งนี้นะคะ อาจจะมีปัจจัยพื้นฐานสำคัญที่ trigger ให้เขาเนี่ยมีการฉีกกรอบด้านใดด้านหนึ่งนะคะสำหรับเบนเนี่ยแนวจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ จะหลุดกรอบ consolidate หลุดกรอบ corrective นี้ก็ต่อเมื่อเขาผ่านเนี่ยค่ะ 1,834 ผ่านได้เนี่ยคิดว่าทิศทางจะเป็นบวกชัดเจนนะคะ และถ้าหากว่าหลุด 1,790 น่าจะทำให้เห็นว่าการพักฐานของทองคำเนี่ยจะเปลี่ยนจากรูปแบบ sideway ออกข้างเป็นรูปแบบลึกชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นจุดที่จะ trigger ที่ทำให้เขาเลือกทางเนี่ยคือจุดนี้ค่ะ นี่คือฝั่งบน และจุดนี้คือในฝั่งล่างค่ะ คิดว่าต้องรอข่าวนะคะ ถ้าไม่วันพรุ่งนี้ก็คือ non farm ก็คือต้องรอประชุมแจ็คสันโฮปลายเดือนนี้เลยค่ะ ประมาณ 20 ปลายๆนะคะ ก็น่าจะมีเอฟเฟกต์ต่อราคาค่อนข้างมาก เป็นเชื่อว่าทองคำค่ะ ส่วนหนึ่งคือเทคนิคแหละ ส่วนใหญ่คือเทคนิคนะคะ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือปัจจัยพื้นฐานค่ะ สวัสดีคุณตีค่ะ เงินบาทขึ้นไม่พักเลย ต้านใหญ่เท่าไหร่นะคะ เป็นหวังว่าแถวๆประมาณ 33.37 จะเอาอยู่นะคะ คุณตี เพราะว่าเป็นวัดแนวต้านเนี่ย ชุดที่ขึ้นมาจากนู่นเลยนะคะ จากช่วงต้นปีนะคะ ถ้าดูการดีดตัวขึ้นของค่าเงินบาทเนี่ยเป็นมองว่านี่คือชุดขาขึ้นชัดเจนนะคะ เนี่ยจะเป็น movement 1 2 3 4 5 นะคะ แล้วก็ชุดนี้น่าจะ extension ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับเบนมองว่ามีต้านประมาณเนี่ยค่ะ 33.37 นะคะ แล้วก็ถ้าผ่าน 33.37 เนี่ย เป้าอีกทีของเขาคือ 33.58 แล้วก็ 34 ไปเลยค่ะคุณตี นี่คือการวัดเป้าระยะยาวของบาทเลยนะคะเชื่อได้ว่าบาทเนี่ยขึ้นอยู่กับว่า curve การระบาดของโควิด -19 บ้านเราเนี่ยมันจะ peak ที่จุดไหนค่ะ ถ้าหากว่ามัน peak เมื่อไหร่นะคะ ก็คือการระบาดเริ่มดีขึ้นเมื่อไหร่ ณ วันนั้นนะคะ ค่าเงินบาทถึงจะกลับมาแข็งค่านะคะเป็นมองว่าบาทเนี่ยอาจจะต้องตามเรื่องของโควิด -19 ในประเทศด้วยนะคะ สวัสดีคุณโยลดาค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ คุณวัชรีดูแลสุขภาพเช่นเดียวกันนะคะ ช่วงนี้โอ้ตัวเลขพุ่งมากๆเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ย้อนกลับมาดู ตัวกราฟนิดนึงนะคะ เป็นมองว่าวันนี้เป็นลักษณะของการดีดตัวขึ้นนะคะ ดีดตัวขึ้นก็มีวิธีการวัดหลายอย่างค่ะเป็นแนะนำให้ใช้ Fibo Retracement เนี่ยแหละค่ะ ง่ายสุดนะคะ ทุกคนสามารถใช้ได้จริงๆค่ะ วัดชุดนี้นะคะ ชุดที่ลงมาจาก High 1831 มาหา 1806 เมื่อคืนนี้นะคะ เราจะได้ชุดแนวต้านกว้างๆนะคะ 1815 ถึง 1822 เบนมองว่า 1822 ถ้าผ่านได้จะสดใสนะคะ ต้านถัดไปก็คือ 26 แล้วก็ High เดิมของเมื่อวานนี้นะคะ หรืออาจจะมีการวัดอีกชุดหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นชุดเล็กนะคะ วัดจาก โลของเมื่อคืนนะคะ แล้วก็ High ของเมื่อคืนนะคะ มาหาโลของวันนี้ ก็จะได้ชุดแนวต้านที่ใกล้เคียงกันค่ะ ประมาณ 1,815 1,820 นะคะ ถือว่าตรงกันแบบนี้ก็มีนัยสำคัญทางเทคนิคค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครอยากปล่อยของนะคะ แถวๆนี้ค่ะ ถ้าไม่ผ่าน 1816 1822 ก็ทยอยขายนะคะ แต่ว่าถ้ากังวลว่าทองคำจะไปต่อนะคะ ไม่ต้องขายทั้งหมดก็ได้ค่ะ ขายบางส่วนก็ยังดีนะคะ ส่วนแนวต้านสำคัญเป็นยังมองจุดนี้เช่นเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอัลเบิร์ตถามว่าเย็นนี้เข้ารับที่ราคาเท่าไหร่นะคะ เบนมองว่าอาจจะต้องรอให้เขาดีดตัวก่อนค่ะ แล้วเขาจะ pull back กลับลงมาอีกรอบหนึ่งนะคะ จุดที่น่าเข้าซื้อเนี่ยก็คือตั้งแต่ประมาณ 28,300 ลงมาค่ะ แล้วก็เบนแนะนำให้คุณอัลเบิร์ตเผื่อไม้เสมอนะคะ เผื่อไม้ไว้ที่ประมาณ 28,150 เสมอนะคะ เพราะว่าจุดนี้คือแนวรับสำคัญจริงๆนะคะโอเคค่ะ เบนน่าจะตอบคำถามครบแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ วันนี้มีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐทุ่มครึ่งนะคะ ก่อนที่พรุ่งนี้จะมีการเปิดเผย Non-Farm นะคะ เราต้องเตรียมพร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้อย่างมากเลยนะคะ แล้วก็ต้องมารอลุ้นว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐจะเป็นยังไง เพราะว่าเชื่อได้ว่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่อาจจะ trigger ทองคำทั้งในเชิงบวกแล้วก็เชิงลบได้นะคะ ก่อนจะลากันไปค่ะ เช่นเคยเป็นขออนุญาตฝากโปรโมชั่นนะคะของ YLG นะคะ ตอนนี้นะคะถ้าเป็นทองคำแท่งนะคะ ก็สามารถมาเปิดพอร์ตลงทุนกับ YLG Bullion International ได้ค่ะ วางเงินหลักประกัน 50,000 สามารถซื้อขายทองคำแท่ง 99.99 ได้ 1 กิโล 96.5 ได้ 60 บาททองนะคะ ถ้าใครเทรดในตลาด TFEX ค่ะ ก็มาเปิดพอร์ตลงทุนกับ YLG Futures ได้ค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นลดค่าคอมมิชชั่น 80% ทุก Product ลดตั้งแต่สัญญาแรกนะคะ ไม่มีขั้นต่ำด้วยค่ะ เทรด 1 สัญญาก็ลดนะคะ แล้วก็ต่อโปรไปเรื่อยๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสนใจเปิดพอร์ตลงทุนกับ YLG Futures ก็ DM มาได้ค่ะ ใครอยากซื้อเลือกหาเป็นทองคำแท่งทองรูปพรรณนะคะ ก็เข้ามาเลือกได้ในเว็บไซต์ www.ylgprecious.co.th ค่ะ เลือกปุ๊บจ่ายเงินปั๊บนะคะ แล้วก็ของส่งตรงถึงบ้านพร้อมประกันเช่นเคยค่ะ สำหรับวันนี้เป็นขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ เดี๋ยวเราลุ้นไปด้วยกันว่าตัวเลขคืนนี้เป็นอย่างไรนะคะ รักษาสุขภาพนะคะ ลงทุนด้วยความระมัดระวังเช่นเคย แล้วก็พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ